คนวันนี้ก็มาเจอกับ FAH JUTATHIP อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าก็มาคนเดียวนะ หลังจากเมื่อวานนี้ฟ้าลงคลิปไปกับน้องนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมาคุยกับท่านผู้ชมแบบ สักนิดนึงนะคะ วันนี้ฟ้าก็มาคุยเรื่องฟ้ามาออสเตรเลียกับใครมาเมื่อไรรู้สึกยังไงที่มาครั้งแรกอย่างนี้นะคะ อันดับแรกคือ ฟ้า มาออสเตรเลียกับคุณแม่นะคะ ฟ้าติดตามคุณแม่มานะคะ และฟ้าก็มาเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ รวมถึงกับปีนี้ด้วยก็เป็น 5 ปีนะคะ ฟ้ารู้สึกยังไง กับการมาออสเตรเลียครั้งแรก
คืออยู่ที่เมืองไทยนะคะ บอกก่อนคือฟ้ามีความฝันมาก ความฝันแบบ เรามาอยู่นี่ มาอยู่ต่างประเทศ เราจะมีชีวิตที่ดี เราจะไม่ลำบาก เราจะแบบว่าทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยทุกคน คือคิดผิดนะทุกคน คิดผิด คือ คิดยังไงอะคือแบบ เอาอะไรมาคิดว่ามาอยู่ออสเตรเลีย อยู่ต่างประเทศ ถึงจะไม่ใช่ออสเตรเลียก็แบบไม่ใช่ว่าจะไม่ลำบากนะทุกคน คือมันลำบากมาก คือ ถ้าใครไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราลำบากแค่ไหนนะทุกคน ฟ้าก็แบบ อยู่ที่เมืองไทยนะ ฟ้าแบบคิดว่ามาอยู่ออสเตรเลียคือมันจะดีมากทุกคน คือสนุกมากอะไรเงี้ย คือผิดค่ะ ทางกลับกันค่ะลำบากที่สุด 2 ปีแรกคือลำบากมากทุกคน หลังจากที่ฟ้ามานี่นะคะ ฟ้าก็ยังไม่ได้เข้าเรียนเลยนะคะ ฟ้าก็ต้องอยู่บ้าน 6 เดือนทุกคน อยู่บ้าน 6 เดือน กว่าจะได้ไปเรียนอย่างนี้นะคะ อยู่บ้าน 6 เดือน จากเดือนแรกถึงเดือนที่ 6 ฟ้าก็แบบเบื่อนะทุกคน ไปไหนก็ไม่ได้ เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็อยู่แบบ รูทีนที่บ้านอะทำเหมือนเดิม ตื่นกินข้าวนอน ตื่นกินข้าวนอนเล่นอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ฟ้าก็ได้ไปเรียนนะคะ ไปเรียนก็ วันแรกของฟ้าก็คือดีมาก คือตื่นเต้น บอกคุณแม่เลยแบบ ตื่นเต้นที่จะได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ไม่ได้เรียน 6 เดือนใช่ไหมทุกคน จบม.3 แล้วฟ้าก็บินมานี่เลยนะคะ คือบอกคุณแม่ว่าตื่นเต้นนะที่จะได้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนคือไม่รู้จักกับใครเลย พูดกับใครก็ไม่ได้ แออาโออะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบทำยังไงดีอะ เราจะต้องแบบ พูดกับตัวเองว่าเราต้องพูดนะ เราจะต้องไม่กลัวนะ เพราะว่าฟ้าเป็นคนที่กลัวความผิด กลัวพูดผิด แล้วกลัวคนอื่นคิดว่า ทำไมอะ มันพูดอะไรของมันวะ อะไรเงี้ย ไอ้นี่มันพูดอะไรของมันวะ อะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่า ฟ้าก็แบบพยายามที่พูดนะ วันแรกของฟ้าคือฟ้าก็แบบ อะไรที่มันอยู่ในหัวฟ้า ฟ้าก็พูดออกมาเลยนะทุกคน หลังจากที่ไปโรงเรียนวันแรก ฟ้ารู้สึกแบบดีมาก คือจะบอกเลยนะคะ ว่าในห้องฟ้า นักเรียนในห้องฟ้าคือมีฟ้าคนเดียวที่เป็นผู้หญิง และทุกคนคือเป็นผู้ชายหมด แต่ก็มี 5 คนเท่านั้นนะทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนแบบไปเรียนใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย เรียนภาษา ABC อะไรเงี้ยทุกคน ต้องไปเรียน ABC DOG dog อะไรเงี้ยทุกคน CAT cat อะไรเงี้ย คือแบบ คือมันดีมากทุกคน ถ้าคนที่แบบไม่ได้อังกฤษเลยคือแบบมันดีมาก หลังจากนั้นนะคะ ฟ้าก็เรียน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  จนมาถึงทุกวันนี้ ฟ้าก็จบม.6 แล้วนะคะ ทุกคน ฟ้าจบม.6 แล้ว แต่ว่าฟ้าไม่ได้เรียนต่อนะคะ ฟ้าทำงาน ฟ้าทำงานนะคะ ของฟ้าเป็นยังไงนะคะ ฟ้าทำงานที่ร้านแบบว่าเหมือน KFC เหมือน McDonald's อะไรเงี้ยทุกคน เออ แบบว่ารับออเดอร์แล้วก็เสิร์ฟออเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน คือไปครั้งแรก คือไม่รู้อะไรเลยทุกคน เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเขาก็สอนงานให้นะทุกคน ที่นี่เขาสอนงานให้ ไปครั้งแรกคือไม่มีประสบการณ์ทุกคน เขาก็สอนงานให้เราอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้ฟ้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ อยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน ฟ้าก็ ตอนนี้นะรู้สึก ตอนนี้อยากอยู่ออสเตรเลียมากไม่จนไม่อยากกลับเมืองไทยเลยนะทุกคน คืออะไรมันก็ดีหมดที่นี่นะคะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะว่า เออ อยู่นี่มันดีมากเลยนะอะไรเงี้ย หลังจากที่เราแบบหาตังค์ได้เราทำงานนะ เราเรียนจบม.6 แล้วนะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่ฟ้าพูดไปหมดแล้วนะคะ ทุกคน คือตอนนี้ในความรู้สึกตอนนี้ของฟ้านะคะ ฟ้าภูมิใจมากที่ฟ้าทำให้ครอบครัวได้ หลังจากที่แบบฟ้าไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้คือฟ้าก็รู้บางอย่างแล้วไม่ใช่แบบทุกๆอย่างนะคะ ฟ้ามีเงินให้ครอบครัวฟ้าทำงาน ฟ้าหาตังค์นะคะ คือแบบฟ้าภูมิใจมาก ทุกคนอย่าท้อนะคะ ไว้พบกันครั้งหน้านะ
ที่ฟ้าพูดไปหมดแล้วนะคะ ฟ้าก็จะมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฟ้าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้ฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าฟ้ามาคุยด้วยใหม่นะคะ